สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Iron Man Zoo นะครับ part ที่ 5 นะครับ วันนี้ ทุกคนสงสัยเลยว่าทำไมอยู่ๆก็มีน้องยีราฟเกิดมาอย่างนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดข้อผิดพลาดนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ย ได้ทำการอัด Planet Zoo ไปแล้วก็สร้างเกาะแห่งนี้นะครับ และผมลืมเปิดไมค์ทุกคน คือแบบ ผมพูดมาตั้งนานทุกคนแล้ว หันไปมองไมค์ที่อยู่แค่ห่างตาแค่นี้แล้ว ผมลืมเปิดไมค์ แล้วที่พูดไปนั่นคืออะไร พูดไปตั้ง 20 นาทีนั่นคืออะไร ผมเสียดายมากเลยทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราจะมาอธิบายสรรพคุณก่อนของเกาะนี้นะครับ โดยเกาะนี้นะครับทุกคน <laughs> น้องม้าคอยาว น้องม้าคอยาวนะครับ เมื่อกี้น้องเหมือนจะไล่แมลงวันนะ เมื่อกี้นะครับ นะครับ เรามาอธิบายสรรพคุณของเกาะนี้นะครับผม เกาะนี้จะเป็นเกาะที่กว้างที่สุดและใหญ่ที่สุดนะครับผม ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยก็ว่าได้สำหรับผมนะครับ โดยขนาดของเกาะนั้นมี ขนาดพื้นที่ประมาณ 6,000 ตารางไมล์นะครับ 6,000 ตารางไมล์นะครับ แล้วที่ตั้งของเกาะนี้นะครับ จะอยู่ข้างบนเกาะสวรรค์นะครับ จะแยกออกมาอยู่อย่างนี้นะครับ <laughs> แล้วทุกคนบันได ดูทุกคน และบันไดนี้มันเป็นบันไดแห่งการวัดดวงนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะหักตอนไหนนะครับ ซึ่งไม้บอกเลยไม้ที่เราเอาทำเป็นตัวค้ำบันไดนี่แข็งแรงมากๆนะครับ และเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกนะครับ จริงๆ แต่อันนี้ผมจะบอกว่าแค่อันนี้แค่กิ่งมันนะทุกคนดูดิ แค่กิ่งมันยังยาวขนาดนี้ นี่ครับจะเป็นทางขึ้นของสวนสัตว์นะครับ จะเดินมาป๊อกล็อกป๊อกล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไป อุ้ยผมงงมุมกล้องเหลือเกินอ่ะ เดินขึ้นไปนะครับ เดินขึ้นไปตรงนี้ก็จะมาในส่วนของเกาะสวรรค์นะครับ เกาะสวรรค์ก็จะออกเป็นทางแยกนะครับ คือขวาร้ายซ้ายดีข้างบนก็ดีดีนะครับ โดยไฮไลท์ของเกาะนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ เป็นจุดที่ชมวิวนะครับ ชมวิวได้ดีที่สุดของสวนสัตว์แห่งนี้เลยนะครับ Iron Man Zoo นะครับ ดูทุกคน หากคุณขึ้นมาในบนเกาะนี้นะครับ ก็จะเห็นวิวทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่คือสรรพคุณของเกาะนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ เอาตอนที่ผมสร้างมา เพราะว่ามันเป็นแค่เหมือนผมสร้างปั๊บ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  ไม่มีเสียงพูดนะครับ หรือเปิดไมค์นะครับ ก็เลยผมตัดออกไปเยอะเลย เยอะมากๆเลยนะครับ ก็เลยเอามาแค่นี้แล้วกันนะครับ โอเคทุกคน ผมอธิบายสรรพคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ งานมันก็เหลือไม่เยอะแล้วอะทุกคนก็เหลือแค่แต่งเติมอะครับ แล้วก็เอาน้องเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้องให้มาเยอะๆเลยนะครับสำหรับ น้องยีราฟนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินหลงเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนขอหยุดเวลาเพียง หยุดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ทุกคนจะเป็นงานของการแต่งเติมนะครับ แต่งเติมส่วนน้องยีราฟนะครับ แต่ก่อนจะแต่งเติมนะครับทุกคน ผมจะเหมาน้องยีราฟมานะครับ นี่ตอนนี้ผมเหมา ผมมีตังครับ ผมมีตังผมเหมาฮะ ผมเหมา เหมาฮะ คือสวนสัตว์ส่วนนี้ไม่มีตังค์อยู่ไม่ได้นะครับ เหมาฮะ ไม่รู้ว่าเหมาอะไรไปนะคะ <laughs> เหมาอย่างเดียวครับ โอ้โห นี่มันน้องแชมเปี้ยนนะครับ ส่งน้องแชมเปี้ยนมานะครับ ยังไงทุกคน เอาอะไรอีก เมื่อกี้เราส่งไปกี่ตัวแล้ววะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ มา เริ่มกันเลย เจ้าพนักงาน เจ้าพนักงานนะครับ ช่วยกันทำงานด้วยนะครับ วิ่งเลยจ้า วิ่งด้วยความเบิกบานนะครับ บอกเลยพนักงานที่นี่ครับทำงานด้วยรอยยิ้มนะครับ การทำงานที่นี่ถือว่าเป็น สถานที่ทำงานที่มีความสุขที่สุดในโลกนะครับ ดูพนักงานของเรานะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ วิ่งเข้าไปฮะ วิ่งเข้าไปฮะ ตอนนี้วิ่งแข่งกันแล้วครับ เบอร์1กับเบอร์2น้องเบอร์1กับเบอร์2ตอนนี้เบอร์1นำอยู่ประมาณ5เมตรนะครับ น้องเบอร์2กำลังตามไปติดๆเลย ตอนนี้ถึงทางแยกครับ แยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายครับ ซ้ายผ่านตลอดวิ่งออกมา ตอนนี้มีทุ่งหญ้านิดหน่อย อย่าค่อยเติมนะครับ อย่าค่อยแต่งเติมนะครับ คือมุมเนี่ยดูดีทุกคน ทางขวาทางซ้ายของท่าน ทางขวาเจอน้องยีราฟนะครับ ทางซ้ายของท่านก็เป็นเหวลึกนี่เองนะครับ บุก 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 เรียบร้อย มาอีก2ตัวนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็น6ตัวนะครับ บุก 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 เอาเดินสิลูกเอ้ย ลูกจะผสมพันธุ์กันตรงนี้ไม่ได้นะลูก ขยับหน่อย ขยับหน่อย หลังจากหยุดเวลาแล้วนะครับ เราจะทำการแต่งเติมนะครับ น้องนะครับ ผมว่าน้องนี่ ใช้อะไรบ้างนะในส่วนของพื้นที่ ไม่ใช้น้ำเลยนะครับ แล้วน้องจะกินน้ำยังไง เรามาเก็บงานกันหน่อยทุกคน คือตอนนี้หญ้ามันแข็งแรงมากครับ หญ้ามันทะลุพื้นทางเดินออกมาเลย ผมต้องเก็บงานนะครับ เก็บงาน เงี้ย เดี๋ยวสวนสัตว์เราจะไม่มีมาตรฐานในทางเดินนะครับ เก็บงานฮะ นี่ จะได้ไม่ต้องคันคายนะ คันคาย จากนั้นทุกคน มาในส่วนของการตกแต่งน้องนะครับ แต่ที่ผมเห็นในสารคดีทุกคน สารคดีท่องโลกกว้างนะครับ ตอนที่เขาไปทุ่งหญ้านะฮะ ที่มียีราฟอ่ะ มันจะมีเหมือนหญ้าใช่ไหม หญ้ามาเยอะๆๆๆๆๆๆๆหญ้าสีเหลืองๆอะครับ ผมจะดูเป็นพื้นหญ้าก่อนนะว่าจะมีหญ้าอะไรที่มันสีเหลืองไหม จะได้ใส่ให้น้องนะฮะ เพราะน้องอาจจะชอบหญ้าก็ได้นะครับ หญ้าแบบนี้มันดูรกไปทุกคน ไม่ดีเลย ผมว่าไม่มีหญ้าที่ผมต้องการแน่เลยทุกคน ไม่น่ามีฮะ ไม่มีฮะ ไม่มีหญ้าที่ผมต้องการเลยครับ ถ้าไม่มีหญ้าเราก็ไม่ต้องใช้หญ้านะครับ เราก็ใช้ ต้นไม้ไปนะครับ ต้นนี้เราก็จะวางสเปซสปะไปนะครับ ตามศิลปะของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสร้างไว้ดีแล้ว เราจะทำการวางไปนะฮะ วางไป วางไปฮะ วางกองกองไปฮะ นี่ฮะ วางกองกองไปฮะ เฮ้ยแต่เอ้ย ผมวางไปน้องไม่ชอบเหรอ น้องไม่ชอบก็ไม่เอา นะครับ แล้วต้นกล้วยน้องชอบไหม มาดูต้นไม้ฮะต้นกล้วยต้นกล้วยน้องชอบนะฮะงั้นน้องก็เอาต้นกล้วยไปนะครับ <laughs> เราเล่นเอาต้นอื่นบ้างนะฮะเอาต้นอื่นบ้างที่แบบน้องน่าจะชอบแล้วไอ้ต้นเรือยๆนี้น้องชอบไหมเนี่ย น้องชอบนะครับน้องชอบ เลื้อยสามฝั่งนะครับ เลื้อยไปสามฝั่งอย่างนี้นะฮะเป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาติตรงนี้เลื้อยแค่2ก็พอนะครับ เลื้อยมาอย่างนี้นะฮะเลื้อย ดีไหมดีนะ จากนั้นทุกคนหาต้นอะไรอีกผมว่ามันต้องมีไม้ยืนต้นให้น้องได้หลบแดดนะครับมันจะมีไม้ยืนต้นอยู่ใหญ่ๆอยู่นะ นี่ก็ใหญ่นะครับแต่มันยังใหญ่ไม่พอฮะ นี่ก็ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติดี ธรรมชาติทางนี้นะฮะธรรมชาติ ลึบๆก็จะเอาไปแค่2ต้นก็พอนะครับ2ต้นก็พอ จากนั้นทุกคนคือจริงๆน้องยีราฟมันเขาน่าจะไม่ต้องแต่งเติมอะไรมากนะทุกคน ดูดิ คือน้องไม่ต้องแต่งเติมอะไรมากเลยทุกคนดูดิ คือแบบน้องเต็มหมดแล้วอะสงสัยคลิปนี้สั้นแน่เลยทุกคน ไงต่อทุกคน หินมันต้องมีหินฮะ หินมันจะต้องเป็นหินสีแดง นี่ไงพอดีมาพอดีเลยหินสีแดง เอาหินสีแดงไว้ตกแต่งนะครับ ตกแต่งหน่อยนะครับนี่เป็นธีมสีแดงนะครับธีมสีแดง ธีมสีแดงหน่อยนะครับ ก็วางสเปซสปะไปนะครับในส่วนของหินนะฮะมันเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติก็วางไว้อย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ วางไปเลยนะครับวางไปเลย ก็วางเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ วางเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ หินมันต้องมีทุกที่ครับ นี่วางไปครับวางแปะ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 ไปนะครับ ตัวนี้ก็วางไปฮะวางไปนี่ วางไปครับ นี่วางไปฮะ โอ้โหวางไปมั่วๆเดี๋ยวก็สวยทุกคน แต่ต้นนี้น่าสนใจนะครับ ต้นนี้น่าสนใจนะครับ มันเป็นต้นเดียวกันกับไอ้ต้นนั้นแน่เลยใช่ด้วยจริงๆด้วย จากนั้นทุกคนหาต้นไม้เล็กๆใส่ให้น้องเขาบ้างนะครับน้องเขาจะได้เล็มหญ้านะฮะ ตัวนี้ก็ใส่ไปบ้างนะครับนี่ แล้วก็ต้นเล็กๆมาสักหนึ่งต้น แล้วก็มีอะไรให้ใส่อีกไหมนี่หญ้านะครับก็น่าสนใจนะครับ ใส่เข้าไปครับ ฉึง ฉึง ใส่เข้าไปเนี่ยทีละหย่อมสองหย่อมสามหย่อมเดี๋ยวก็สวยทุกคนบอกเลยว่าน้องยีราฟเขาไม่เรื่องมากนะครับแล้วก็มีกระต่ายสักหนึ่งตัวนะฮะเอาน้องกระต่ายมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ไม่รู้ว่าได้ผลไหมแต่ว่าเอาเป็นคล้ายๆนางกวักนะครับ อันนี้กระต่ายกวักนะฮะ ก่อนนี้มันสวยมากเลยคือทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทุกคน และเกาะนี้เหมือนเกาะศูนย์กลางอีกนะเราก็จะแยกไปอีกเกาะหนึ่งเกาะหนึ่งเกาะหนึ่งได้เลยนะครับเนี่ยเพราะว่าเกาะมันค่อนข้างใหญ่นะครับ เรียบร้อยทุกคนแค่เนี้ย น้องเดินสิครับ เราจับน้องลากไปได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม จากนั้นครับมาในส่วนของสปีชีส์นะครับสปีชีส์แล้วก็เลือกทำการเลือกยีราฟยีราฟอยู่ไหนนะ นี่เจอแล้วนี่เอาก็จะมีไม่กี่อัน เอง ก็จะใส่เข้าไปนะครับให้น้องเล่น1จุด2จุด3จุดนะครับอันนี้ก็ให้น้องชนไปแถวนี้นะฮะชนไป ชนเล่นๆไปนะครับตรงนี้ก็ชนอีกหนึ่งที่นะครับ อันนี้ ชนให้นักท่องเที่ยวดูลูกช่วยกันทำมาหากินนะลูก ตัวนี้ก็ช่วยกันทำมาหากินนะลูก มีแค่นี้เหรอของเล่นของน้องอ่ะ แต่ผมน้องบักเหรอครับ <laughs> น้องยีราฟกี่หัววะเนี่ย กี่หัวลูก ลูกเอ้ย ลูกเดินเถอะลูก ลูกเดินให้พ่อหน่อย ลูกไม่เดินเลยลูกลูกติดบักเหรอลูก ผมสงสัยว่าทำไมลูกไม่เดินเลย อันนี้ที่นอนให้ลูกนะครับก็จะนอนเป็นหย่อมๆหญ้าไป มุมละตัวไปครับ มุมละตัวเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะฮะ มีหลายๆมุมสำหรับที่นอนนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ ถังน้ำให้น้องนะเอ้ยน้องเดินแล้วโอ้โหน้องกว่าจะเดินไอ้บ้าเอ้ย ผมก็ตกใจตั้งนานว่าน้องไม่ทำมาหากินเลย น้ำครับบอกเลยว่าบุฟเฟ่นะฮะ มีอะไรบุฟเฟ่ไหมครับแล้วก็ถาดข้าวของน้องนะฮะ ก็จะเอาเป็น3ถาดนะครับ นี่แยกๆกันไปนะครับทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมเกาะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า รายได้จะไหลมาเทมาเลยนะครับ ผมว่ามันไม่มีสวนสัตว์ที่ไหนทำแล้วแหละนะแบบนี้ถ้าเกิดทำนี่ผมบอกเลยผมไปแน่นอนนะฮะ ดูในมุมของนักท่องเที่ยวนะครับผม ตอนนี้ระดับสายตานะครับน้องได้วิ่งเล่นก็อย่างสวยงามนะครับดูน้องดูร่าเริงนะครับดูสิน้องวิ่งเนี่ยผมว่าไม่มีสวนสัตว์โอ้โหมีถ่ายรูปด้วย มีเซลฟี่ด้วย เย่บอกเลยว่านักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 1,000 คนผมว่ามันมีความลงตัวมากเลยนะส่วนไอ้ทางเนี่ยผมน่าจะเอาต้นไม้หรืออะไรมาปิดนะครับ ต้นนี้ก็ได้นะปักไป นะครับปักไปแค่นี้พอนะครับอ้าว เดี๋ยวนะน้องป่วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยน้องป่วยทุกคนดูดิ มีเชื้อด้วยครับน้องมีเชื้อครับต้องกักกันนะครับน้อง ตอนนี้น้องเหลืออยู่แค่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวที่ยังทำงานอยู่นะครับ แต่ผมสงสัยว่าทำไมน้องไม่เดินไปฝั่งนั้นเลย หรือต้องเพิ่มจำนวนอีกนะครับ โอเคทุกคนมาดูในมุมมองของนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเดินขึ้นไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นครอบครัวนะมีใครไปคนเดียวไหม มาดูของน้องคนนี้นะครับ ดูดิทุกคนเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป บอกเลยสวนสัตว์แห่งเนี้ยโคตรเอาเดินชนกันอีก เรียบร้อยครับผมสำหรับน้องนะฮะ ผมบอกเลยว่าน้องนั้นฮอตแน่นอนนะครับ แต่ว่ารายได้ของเรานะครับ ตอนนี้รายได้ของเรานั้นค่อนข้างที่จะติดลบนะครับ ตอนนี้ติดลบ 8,000 แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนนะฮะช่วยกันบริจาคหน่อยนะครับ ถัง donate อยู่ตรงนี้ครับ ทุกท่าน ไม่ใช่ถังขยะนะครับ นี่ถัง donate ไปครับ ช่วยกันบริจาคหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยกันบริจาคคนละไม้คนละมือนะครับ จะได้มีเงินให้อาหารสัตว์น้องๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ทีวี Direct ของเรานะครับ ก็จะแสดงภาพ นี่ไง ช่วยกันโยนนะครับ ทำการให้ใส่ข้างน้องยีราฟแต่ว่าไฟไม่มีครับ เดี๋ยวค่อยทำตัว power อีกทีนะครับ นี่ฮะทุกคนเสร็จกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับ สัตว์อีกหนึ่งชนิดนะครับผมของน้องเบียร์นะครับ นั่นก็คือน้องยีราฟนั่นเองนะครับ น้องยีราฟนะฮะ แบบ <laughs> น้องม้าคอยาวโอ้ เฮ้ยจริงๆเขาเลียนแบบได้แม้กระทั่งนิสัยการเลียจมูกอะทุกคนผมเคยไปดูยีราฟมาทุกคน มันเลียแบบนี้จริงๆแบบเลียแบบอย่างเงี้ย มันจะเอาลิ้นเข้าไปแหย่จมูกของมันนะครับผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะหรือว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ เสร็จเรียบร้อยกับอีกหนึ่งชนิดนะครับกับอีกหนึ่งเกาะนะครับสำหรับเกาะยีราฟนะครับ ก็เสร็จกันไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันนะครับก็อย่าลืมนะฮะขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วใครที่อยากจะได้สัตว์ตัวไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมจัดให้แน่นอนนะครับถ้ามีนะครับ แล้วสัตว์ตัวต่อไปนั่นก็คือผมบอกไว้เลยนะครับบอกเลยว่ามันคือกอริลลานะครับผมเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าอยากได้กอริลลานะครับ ผมจัดให้แน่นอนนะครับสำหรับ part นี้ครับผมขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอกลับตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกัน part หน้าครับสำหรับน้องกอริลลานะครับบ๊ายบายครับ